สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกานางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกัน ก็เป็นการมาอัปเดตนะคะสำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิดของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเอง อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยทางคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะ ก็ยังไม่ได้มีการออกงานนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ต่างๆ ก็เลยได้มีการแสดงนะคะ ให้แฟนๆเนี่ยได้ชมกันผ่านไลฟ์สดกลุ่มปิดนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลย ที่แฟนๆเนี่ยนะคะ คอยให้การสนับสนุนมาอยู่ตลอด ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเดินทางมาถึงไลฟ์ครั้งที่ สี่สิบแปด แล้วนะคะ เรียกได้ว่ายาวนานมากๆ แต่ว่าแฟนๆเนี่ยนะคะ ก็ยังคอยสนับสนุน แล้วปัจจุบันนะคะ ก็ถือได้ว่าแฟนๆเนี่ยก็แบบว่ามาติดตามเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีการเข้ามารับชมไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอยู่ตลอดเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยต่างมีการพูดถึงว่าเข้าแล้วเนี่ยก็คือออกไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าได้ติดตามเนี่ยนะคะ จากไลฟ์แรกๆจนมาถึงไลฟ์ปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหกเนี่ยนะคะ ก็พัฒนาขึ้นในทุกๆไลฟ์เลย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการแสดงนะคะ หรือว่าจะเป็นในด้านของโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการนั่นเองสำหรับไลฟ์ครั้งที่ สี่สิบแปด นะคะ แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการถามถึงกันนะคะ ว่าจะมีการขายบัตรตอนไหนนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการขายบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงนะคะก็สามารถไปซื้อบัตรนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหกกันได้ โดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็มีการแสดงใน The Musical เรื่องบ้านผีปอบ The Musical นั่นเองสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่น่าติดตามจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของการแสดงแล้วเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยแสดงได้สมบทบาทมากๆสำหรับเรื่องบ้านผีปอบ The Musical เนี่ยนะคะ ยังไงก็จะต้องมารอติดตามกันว่าจะมีความน่ากลัวขนาดไหน เพราะว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของความสยองขวัญเนี่ยนะคะ ที่ผ่านมาก็จะมีหลายๆไลฟ์เลยนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นแนวผีแนวสยองขวัญอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างเรื่องแม่นาคพระโขนงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ หรือว่าจะเป็นเรือนกาหลงเนี่ย ก็ทำเอาแฟนๆนะคะ ก็ต่างขนลุกกับ The Musical แล้วก็โชว์ต่างๆเนี่ยอยู่เยอะมากๆ ก็จะต้องมารอลุ้นกันนะคะ ว่าเรื่องบ้านผีปอบเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน แล้วยูกิเนี่ยนะคะ เธอจะได้รับบทไหนนั่นเองแล้วก็ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับบทอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เพราะว่านกพงศกรเนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มากฝีมือจริงๆ ทั้งในเรื่องของการเขียนบทการแสดงต่างๆนะคะ ครั้งนี้เนี่ยนะคะก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนบทเนี่ยให้เข้ากับการแสดง The Musical บนเวทีหมอลำอย่างแน่นอน เชื่อว่าแฟนๆนะคะที่ได้มีการซื้อบัตรเข้าไปรับชมเนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะสำหรับครั้งนี้ แล้วก็ถ้าได้มีการติดตามกันสำหรับยอดผู้เข้าไปในกลุ่มปิดเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะ ก็ทะลุเกือบ สี่พัน คนเลยนะคะ เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยยังคอยให้การสนับสนุนอยู่ตลอดมานะคะ แม้ว่าจะไม่ได้มีการออกงานเป็นเพียงการไลฟ์สด แต่ก็ยังถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ ที่เราเนี่ยได้เห็นหมอลำนะคะ ได้มีการปรับเปลี่ยนไปนั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็มีการขายบัตรนะคะ ราคาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น ถือได้ว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าราคาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งสองวันเลย ก็คือวันที่ หก แล้วก็วันที่ เจ็ด นั่นเองนะคะ ก็คือวันที่ เจ็ด เนี่ยก็จะเป็นการแสดงนะคะสำหรับตอนจบของ The Musical ส่วนถ้าใครนะคะที่แบบว่ายังไม่ว่างรับชมก็สามารถซื้อบัตรเข้ากลุ่มไปรอกันได้นะคะ เพราะว่าสามารถรับชมย้อนหลังเนี่ยได้ตลอดเลยนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆสำหรับความสนุกสนานนะคะ แล้วก็โชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการ ยังไงนะคะก็จะต้องมารอลุ้นกันนะคะสำหรับเรื่องบ้านผีปอบว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะได้เอามาพูดถึงกันวันนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ